ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้เยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อย กว่าโลได้นะครับ ตัวนี้หนักมากขึ้นไปขย่มได้นะครับ สวัสดีครับผมตั้มนะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องตั้มนะครับ ช่องอีซูซุนะครับผมตัวนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมีรถมาให้ดูหนึ่งตัวนะครับ เป็น มิวเอ็ก ตัวนี้นะครับ ตัวท็อปสุด สี่คูณสี่ นะครับ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวตั้มแนะนำให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ยรอบคันด้านหน้าเนี่ยนะครับ จะเป็นชุดแต่งของ Carto นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยรอบคันเลยนะครับ จะมีตั้งแต่ด้านหน้าสเกิร์ตไล่ไปข้างหลังแล้วครับ ด้านข้าง แล้วก็ที่ล้อเนี่ยจะมีคิ้วล้อด้วยนะครับ ตัวนี้ตัดกันนะครับ เป็นสีเทาเนี่ยตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันสวยมาก เพราะว่ามันมีนะครับ ลองสังเกตดูว่ามันเป็นสีดำไอ้สีเทา สีเทาแล้วก็มีสีแดงตัดเข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ส่วนด้านหน้าเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือของทางชุดแต่ง Carto เขานะครับ เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับ ถ้าไม่เอาเราก็ไม่ติดให้ แต่ถ้าจะเอานะครับ ก็ติดให้แบบนี้เลย ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวจะให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยสเกิร์ตตัวนี้นะครับ มีสเกิร์ตตัวนี้รอบคันเลยด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ ตรงบันไดด้านข้างนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมันจะมีพิเศษด้วย บอกไว้ก่อนแล้วว่าตัวนี้พิเศษนะครับ ก็คือว่า ตัวนี้ลองดูด้านข้างตรงนี้มันจะไม่มีบันไดนะครับ ตัวนี้แต่ว่าบันไดคือจะซ่อนไว้ด้านในนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้อย่างหนึ่งจะเป็นแรปหลังคานะครับ แรปหลังคาสีดำเนี่ยตัวนี้สามารถทำให้ได้นะครับ ก็คือว่าจัดออกไปได้ทั้งโชว์รูมและที่สำคัญ จะจดทะเบียนให้ด้วย จดทะเบียนให้ด้วยแล้วก็คือลงเล่มให้เรียบร้อยเลยนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถไม่ต้องไปไม่ไม่ผิดกฎหมายเอาง่ายๆแล้วกันไม่ผิดกฎหมายนะครับ ก็ลงเล่มเข้าไปได้เลย ราคาใช้เงินออกรถเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวรออีกนิดนึงเดี๋ยวบอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งอยากจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นบันไดข้างนะครับ ตัวนี้บันไดด้านข้างมันจะไม่มีนะครับ ตรงสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีบันไดด้านข้างนะครับ ถ้ามีบันไดเนี่ยวิธีการก็คือว่าเราต้องเปิดประตูแบบนี้นะครับ นี่คือบันได e-board บันได e-board ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้เยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อย กว่าโลได้นะครับ ตัวนี้หนักมากขึ้นไปขย่มได้นะครับ ตัวนี้ข้อดีสำหรับลูกค้าที่ชอบเอ่อรถ โฟร์ wheel รถลุยๆเนี่ย เพราะว่าลองนึกภาพเวลาเราขับรถไปไปไปลุยน้ำลุยอย่างเงี้ยครับเลยไม่อยากให้บันไดด้านล่างมัน มันโดนรอยเป็นรอยเป็นคู่เคิกอะไรเงี้ยครับ ก็ตัวเนี้ยตัวนี้มันจะตอบโจทย์มากเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถเก็บเข้าไปได้นะครับ เก็บเข้าไปด้านในอัตโนมัติตัวนี้ซ่อนเข้าไปด้านใน เมื่อไหร่ที่เราเปิดประตูมันถึงจะเปิดออกมาแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีชุดแต่งให้นะครับ ก็คือมีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ มีท่อคู่นะครับ ให้เป็นท่อคู่ให้นะครับ ตัดกับตัวนี้จะมีตัวกันรอยให้ด้วยนะครับ มันจะเป็นกันรอยสำหรับเวลาเรายกของขึ้นไปนะครับ วางเนี่ย บางคนเนี่ยพลาดไปวางตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นรอยไงเราเอามีตัวรอยตัวนี้กันรอยตัวนี้สีดำเข้าไป มันจะตัดกันกับสีเทานะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าสีเทาแลมโบนะครับ ตัวนี้ ถ้าชอบเนี่ยก็ รถมีนะครับตอนนี้เดือนนี้เนี่ยหนึ่ง Phantom เนี่ยจะมีสองสีสีขาวมุกกับแล้วก็สีเทานะครับสองสีนี้มีเครื่อง พันเก้าร้อย เครื่อง สามพัน แล้วก็ โฟร์ wheel นะครับต่อตัวที่เห็นตัวนี้ก็คือจะเป็น โฟร์ wheel นะครับตัวนี้ สี่คูณสี่ เลยนะครับอ่าโอเคใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับคันนี้ใช้เงินออกรถสุทธิทั้งหมดเลยนะครับใช้เงินดาวตรงนี้ทั้งหมดเลย หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทผ่อนก็อยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับตัวนี้ สองหมื่น ต้นๆไม่แพงมากสำหรับลูกค้าที่ชอบนะครับก็แนะนำได้นะตัวนี้มันสวยนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าคือจริงๆแล้วถ้าแต่งมาเนี่ยแต่งเป็นแนว โฟร์ wheel off road ก็ได้นะครับก็สวยแล้วตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนล้อนะครับหรือว่าลูกค้าบางคนอยากจะไปเปลี่ยนล้อก็ได้เป็นพวกเป็นแบบตัว Open Country นะครับขอบ ยี่สิบ เป็นแบบลุยๆเลยอย่างเงี้ยเป็นพวกแบบ โฟร์ wheel อย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันมันก็จะเหมาะกับตัวนี้เหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนล้อนะครับเป็นล้อเดิมแบบเดิมๆทุกอย่างเลยสวยตัวนี้เข้าตาแน่นอนนะครับสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับตัวนี้มีรถอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าแต่งแบบนี้อยากได้แบบนี้ทักไลน์ตั้มมาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตั้มแล้วก็แคปหน้าจอมาได้เลยบอกว่าอยากได้แบบนี้แบบแบบที่ตั้มรีวิวเนี่ยก็คือตัวนี้แบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวตั้มก็จะเสนอราคาให้เลย หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทใช้รถเท่านี้ผ่อนเท่านี้กี่บาทกี่บาทได้อะไรบ้างของแถมอะไรบ้างนะครับตัวนี้แล้วก็ใครสนใจใครติดตามอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยนะครับ Subscribe ให้หน่อยกดติดตามไปด้วยก็ได้นะครับถ้ามีคลิปดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูตอนนี้ก็จะเป็น มิวเอ็ก เยอะหน่อยนะครับถ้ารุ่นไหนมีเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาฝากไว้กันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบาย